สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ จะพาเพื่อนๆชม บอนสี เล็กๆเหล่านี้นะคะ เพื่อนๆคะ บอนสีเหล่านี้ เขามีปัญหาอยู่ หลักๆมีอยู่สาม ปัญหาอยู่สามข้อนะคะ มีปัญหาอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่งคือ เนี่ยเราจะแยกออกเป็นสาม สามลักษณะนะคะ นี่ลักษณะที่หนึ่งคือ บอนเหล่านี้นะคะ นี่ค่ะ นี่หนึ่งต้น สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระถางนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะคะ หกกระถางนี้ นี่ นี่คือหกกระถางนี้ เขามีปัญหาคือ เลี้ยงแล้วไม่โตนะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือเลี้ยงแล้วไม่โต อยากบอกเพื่อนว่านี่คือ บอนสีหกเดือนนะคะ นี่บอนสีหกเดือนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ บอนสีหกเดือน ส่วนตัวนี้นมชมพู นมชมพูมีสองต้น อันนี้คือเลี้ยงไม่โต ในระยะเวลา ห้าถึงหก เดือนแต่ไม่โต เราจะมาแก้ไขโดยไอ้ห้าหกตัวนี้ เราจะมาแก้ไขโดยการเปลี่ยนดินใหม่นะคะ เจ้าเนี่ยหกกระถางเนี่ยเราจะเปลี่ยนดินใหม่ค่ะ อันนี้เราจะเปลี่ยนดินพร้อมเปลี่ยนกระถางเลย เพราะว่าเขาพร้อมที่จะโตแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเขาพร้อมที่จะโตเลย เพราะว่าเราดูลักษณะแล้ว คือดินเขามีปัญหานะคะเพื่อนๆ เหล่านี้มีปัญหาทุกกระถางที่อยู่ในนี้ แต่แยกออกเป็นลักษณะมีทั้งหมด สามปัญหานะคะ หกกระถางนี้มีปัญหาที่ ดินปลูกแล้วเลี้ยงไม่โต แต่เขาพร้อมที่จะโตไปข้างหน้าอยู่ค่ะ เราต้องทำการเปลี่ยนดินให้เขาเนี่ย ส่วนเจ้าจิ๋วๆเหล่านี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ย เจ้าจิ๋วๆเหล่านี้ นี่นะคะ นี่จิ๋วๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระถางนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ บางกระถางเหลือใบเดียว นี่ค่ะ เหลือใบเดียว ใบเดียว อันนี้ก็ หลายใบอยู่ แต่สภาพแคะแกร็นมาก นี่นะคะ อันนี้ก็เหลือหนึ่งใบซึ่งเหลืองแล้ว เนี่ย ไม่โตแล้วล่ะ ถ้าปล่อยไว้ มีสิทธิ์ ตายนะคะ ต้นนี้เหมือนกัน เนี่ย เถนขวาดเนี่ย เหลือใบเดียว บอนกาบเหลือใบเดียว อันนี้ก็มีสิทธิ์จะไม่รอดเหมือนกัน เราต้องทำการเปลี่ยนดินเลยโดยด่วน เปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถาง ส่วนตัวนี้ เมษายนค่ะ อ่า อันนี้ไม่ใช่เมษายนสิ อันนี้เดือน จำไม่ได้ซะละ เมษายนคือตัวนี้นะคะ ใบเดียวนี่เมษายน ส่วนตัวนี้ อ่า จำไม่ได้แล้วลืมแล้วค่ะ แต่อันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนเราให้เป็นตัวอย่างนะคะ เราเปลี่ยนดิน เมื่อก่อนเขาก็เป็นลักษณะไม่ต่างจากตัวนี้นะคะ แต่เพียงแต่เขามีสองใบ นี่ค่ะ เราได้เปลี่ยนดินแล้ว เราได้เปลี่ยนดินมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้ว นี่มาจากกรุงเทพ บอนเหล่านี้เราเอามาจากกรุงเทพค่ะ เอามาจากบ้านของเด็กๆ คือเขาเลี้ยงไม่โตแล้ว เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงต่อไปได้แล้ว เขากลัวตาย เขาเลยมาให้เรามาจัดการ รักษาให้เขาโตค่ะ นี้เราเปลี่ยนดินแล้วนะคะ เราเปลี่ยนง่ายๆ คือเราเอาดินเก่าเขาออก แล้วเราก็เปลี่ยนดินใหม่ค่ะ ดินใหม่ อย่างที่เราทำคลิปให้เพื่อนๆชมก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ว่าเขาไม่โต เราได้ทำการเปลี่ยนดินและก็เปลี่ยนกระถาง อันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นค่ะ ที่คลิปก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาที่เราทำคลิปลงไปก่อนหน้านั้น อันนี้คือหนึ่งในนั้นที่เราได้ทำการเปลี่ยนดินแล้ว เราดูจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ แข็งแรงด้วย ต้นเขาแข็งแรงขึ้นค่ะ หมายความว่า อ่า เราแก้ปัญหาตรงจุดนะคะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ โดยการเปลี่ยนดิน เพราะว่าดินเก่าเขาทั้งแฉะทั้งแน่น เขาใส่ปุ๋ยเยอะแล้วเขาก็อบแน่นควบแน่นเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดู อี พี ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยปัญหาและเราได้ทำการแก้แล้ว นี่คือปัญหาที่สองนะคะ นี่ต้นเราจะทำการทำอย่างนี้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระถางค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนกระถางและก็เปลี่ยนดินด้วยค่ะ เพื่อนๆชมดินเขา ดินเขาแฉะมาก นี่ขนาดมาอยู่ต่างจังหวัดได้ สามสี่ วันแล้วนะคะ เขายังไม่หายแฉะเลย ขนาดเราไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เราวางเขาไว้ในกล่อง วางไว้ในกล่องแล้วก็เปิดกล่องเพื่อปรับสภาพเขาก่อนเราจะมาทำการนี้เรามาปรับสภาพเขาอยู่ สามสี่ วันแล้วนะคะ เราให้เขาคุ้นชินกับสภาพอากาศแถวนี้นะคะ แล้วเราถึงค่อยทำการเปลี่ยนดิน เพื่อน้องจะได้ไม่นอกค่ะ เพื่อนๆคะ นี่คือเหตุผลที่ว่าเราทิ้งไว้ก่อนมาปรับสภาพอากาศก่อน สามสี่ วันค่ะ เนี่ย ห้ากระถางนี้เราจะทำการเปลี่ยนดิน หรือรากออกเลยแล้วก็เปลี่ยนดินให้เขา จะเพิ่มกระถางขึ้นมาอีกสักประมาณ อันนี้กระถางนี้ประมาณ สาม นิ้ว สามสี่ นิ้วแล้วค่ะ เราจะเปลี่ยนมาเป็น หก นิ้วเลยนะคะ อันนี้ ส่วน สามสี่ กระถางเนี้ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้ย หักแล้ว สามสี่ กระถางนี้ คือกุดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีเลย เจ้านี่ก็ไม่มีเลย หายไปเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็หายไปเลยค่ะ เราจะทำการ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อกระถางดูว่ายังมีหัวอยู่หรือเปล่า ถ้ามีหัวเราก็จะทำการปรับชำใหม่นะคะ เราจะแก้ปัญหาไปทีละเปาะละเปาะค่ะ นี่ค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไป เราจะทำการเปลี่ยนกระถางตามที่เราได้บอกเพื่อนๆไว้ ข้างต้นนะคะ นี่กระถางนี้เราจะเปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ ให้ใหญ่กว่าเดิมและพร้อมกับเปลี่ยนดินใหม่ด้วย เพราะว่าเขาพร้อมที่จะโตแล้ว แล้วเราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ ก่อนอื่น กระถางเราเตรียมไว้แล้วค่ะ ดิน แล้วก็ใช้ใบก้ามปูหมักผสมกับ ปุ๋ยหมักมูลวัวนะคะ ซึ่งเราได้ทำการหมักทิ้งไว้แล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ นี่คือดิน นี่คือดินที่เราทำการหมักไว้แล้วนะคะ นี่เราจะมาทำการย้ายจากกระถางเดิมลงกระถางนี้นะคะ อันนี้กระถางแปดนิ้วค่ะ เพื่อนๆมาชมนะคะ เราจะเปลี่ยนบุรีรัมย์ก่อนเลย เพราะว่าเขาพร้อมที่จะโตมากบุรีรัมย์ตัวนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เทออกจากกระถางก่อนนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอเค นี่ คว่ำลงบีบกับก้นกระถาง ชิบ อืม ออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ดินเขายังดีอยู่ค่ะ เราจะทำการคลี่ดินออกเป็นบางส่วนนะคะ เอาดินออกเป็นบางส่วน ส่วนไอ้ที่หุ้มๆรากเขาไว้ เราจะไม่ทำการกระทบกระเทือนเขานะคะ เพราะว่าเขาพร้อมจะโตอยู่ อันนี้ปัญหาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าปัญหามีตรงที่ไม่โตแค่นั้นเอง เราเปลี่ยนกระถางก็จะโตค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาดินออก ดูระบบรากนิดหน่อย เพื่อนๆ เห็นรากไหมคะ รากเขาสวยงามค่ะ นี่ค่ะ แต่เขาไม่โต นี่เราเปลี่ยนกระถางคราวนี้เขาจะโต โตอย่างผิดหูผิดตาเลยแหละค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็เอาลงกระถางเลยนะคะ แล้วก็ตักดินลงไปค่ะ ดินใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยหมักมูลวัว พร้อมกับดิน ดินทรายนิดหน่อยค่ะ อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้สูตรนี้นะคะสำหรับการ ปลูกบอนสี ของเราที่อยู่ในสวนนี้นะคะ แล้ว บอนสีของเราสวยงามมากค่ะ ด้วยสูตรนี้ค่ะ บอนสีที่อยู่ในตู้ เราใช้สูตรนี้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ทำให้เพื่อนๆชมเป็นบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ ต้นอื่นให้ดูอีก สำหรับปัญหาอันนี้เราแก้ด้วยขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งต้น ทีนี้ปัญหาต่อไป คือตัว ที่ แบบนี้นะคะ คือเหลือหนึ่งใบเราจะทำการรื้อดู แล้วพร้อมกับเปลี่ยน กระถางใหม่และก็ดินใหม่ค่ะ อันนี้ อันนี้ถ้าไม่เปลี่ยนมีสิทธิ์ไม่เหลือค่ะ เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ นี่คือรากเขา หัวเล็กมาก หัวจิ๋วมาก จิ๋วจริงๆ ยังเท่ากับหัวไม้ขีดไฟเลยค่ะ นี่มีรากอยู่ เส้นสองเส้นเอง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินให้เขาใหม่ เพื่อเขาจะได้โต นี่นะคะ อันนี้ อันนี้คือมีปัญหาเกือบจะไม่รอดนะคะ อันนี้เราจะอนุบาลก่อน แล้วก็เลยจะต้องใส่กระถางเดิมก่อนค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนดินเท่านั้น ดินเดิมๆมันนี่เนี่ยนะคะ เนี่ยใบก้ามปูนี่แหละค่ะ ลงไปเลย อันนี้เราจะอนุบาลเขาไว้ก่อน พอเขาแข็งแรงมากกว่านี้เราถึงจะเปลี่ยนกระถางนะคะ อันนี้ ไว้นี่ก่อนละกัน เทคนิคคืออย่ากดดินแน่นนะคะ เพียงแค่วางลงเฉยๆ เสร็จ แล้วค่ะ เนี่ย แล้วหลังจากที่เราทำอย่างนี้เสร็จเราก็จะไปรดน้ำหนึ่งครั้ง รดน้ำผ่านลงไปถึงก้นกระถางให้น้ำไหลก้นกระถาง หนึ่งครั้งเสร็จเราก็จะเอาเข้า ตู้อบเลยนะคะ ตู้อบ บอนสีเลยค่ะเราจะทำการอนุบาลเขาไว้ก่อนให้เขาฟื้น แล้วเราถึงจะ เอาออกมาข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จปัญหาที่สอง ส่วนปัญหาที่สามคือ บอนสีตัวนี้ คือไม่มีอะไรเลย เราจะหาดูว่ายังมีหัวไหม เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน นี่หรือเปล่าหัวเขา น่าจะเป็นหัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนมีอยู่นะคะ นี่น่าจะเป็นหัวเขาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หัวกระจิ๋ว นี่เราต้องเพาะ อันนี้เราต้องเพาะใหม่ นี่ อันนี้เราต้องทำการเพาะใหม่ค่ะ นี่ค่ะ งอกอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องเพาะใหม่นะคะ ยังเห็นอยู่ เห็นหัวอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนคะ เห็นไหมคะ ล้างออกแล้วเขี้ยวเยอะมากเลยค่ะ เขี้ยว เขี้ยวเยอะจริง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะชำลงไปใหม่นะคะ อันนี้ อันนี้เราต้องเอาไปชำใหม่ โดยไม่ต้องใช้ โดยต้องเปลี่ยนดินค่ะ ดินใบก้ามปูนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ อันนี้ต้องไปเหมือนกับเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ อันนี้จะทำการชำในทรายค่ะ เจ้าตัวนี้ เนี่ย สามปัญหาเราได้แก้ให้เพื่อนๆชมแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนทุกกระถางตามที่เราวิเคราะห์แล้วว่าต้องทำแบบนี้ถึงจะรอด สำหรับวันนี้วไลรักษ์พรรณไม้ลาไปก่อนแล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้าชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ